สวัสดีครับผมนมเปรี้ยวครับ อยู่กับคุณแม่หนูนาครับไปไหนมาลูก ไปไหนมา
ขอบคุณร้อยยี่ร้อยห้าสิบสองไลค์นะคะแปลว่าเอ้ยย่าสายเหลืองอีกแล้ว
ไปไหนมา ง่วงนอนไหม ไปไหนมาครับนินน้อยก็มาขึ้น
ลงเมื่อกี้นะสายเหลืองไม่เป็นไรเนาะช่างมันเนาะ
นินน้อยก็มาขึ้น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 ไปขึ้นทางโน้นไปขึ้นทางโน้นนินน้อยไปขึ้นทางโน้นไป
ช่างมันนะ
ไปขึ้นทางโน้น
ค่ะคุณประนอมขอบคุณนะคะส่งหัวใจบวกมาให้นะคะคุณประนอมค่ะ
ไปขึ้นทางโน้น เออนั่นแหละขึ้นนี้ขึ้นนี้ ตรงนี้ลูกตรงนี้นินน้อย ขึ้นขึ้น เปรี้ยวขอมือหน่อยเปรี้ยวขอมือหน่อยเร็ว เปรี้ยวขอมือหน่อยเปรี้ยว น้อยขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเปรี้ยว เฮ้ยขอมือหน่อยครับ
ประนอมขอบคุณนะคะ
เปรี้ยว ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อย ใครจะให้มือแม่นี่ใครจะให้มือแม่นอนด้วยกันโอ้โห
มาพากันดมเลย
นอนด้วยกันเลยนะครับ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหนึ่งตัวเร็วหนึ่งตัวหนึ่งตัว ขอมือหน่อยนิดน้อยขอมือหน่อย ขอมือนิดน้อยไม่รู้จักไม่รู้จักขอมือ
นู่นไอ้หลงนู่น โอ้ยอย่าบอกนะเสียงเห่านะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปอยู่โอ้ยใช่แล้วลืมที่เก่าเวลาเดิมไปถึงมา
หวาดเสียวเหรอ หวาดเสียวเหรอ
ฮะ
หวาดเสียวลูกค่อยเหรอ
มันใช่ใช่ หวาดเสียว
หวาดเสียวลูกค่อยใช่ไหมลูกค่อยมองสาวอยู่
ใช่ หวาดเสียวลูกเจ้าแหละพยัน
อืม
เสียงดัง
หวาดเสียวลูกเจ้าลูกค่อยทักทายกันใช่ไหม
ก็อยู่ เออก็อยู่ใกล้
หวาดเสียวลูกค่อยทักทายกัน สวัสดีครับสวัสดีอาหลงค่ะ สวัสดีน้องอาหลงนะคะ ก็เห่ากันนะคะ น้อยแม่ดูหัวสิ
ตามมาแล้ว
หัวนิดน้อยเป็นแผลนะคะน่าจะเกา ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ป้าซอโวยวายหาปลา
ไม่ได้เอาที่เกา นิดน้อยหัวเป็นแผล
แกไปตามหาปลา
น่าจะเอาเท้าเกานะเป็นเป็นสะเก็ดออก
เพราะเมนูพี่กัปตันคนเดียว
ลืมขอยากับป้าซอให้กิน
ไอ้เหี้ยเรา
ลืมขอยากับป้าซอให้กิน
อย่างนี้ก็
อย่างงับแมงวัน ขอมือขอมือหน่อยเลย อยู่กับน้องหมาค่ะนะคะอยู่กับน้องหมาน้องเปรี้ยวนะคะ อยู่กับแม่ครับอยู่กับนินน้อยครับผม นั่งเล่นครับนอนเล่นครับไม่มีอะไรทำครับผม ใครๆก็ไปจากแม่แล้วครับเพราะว่าหวาดเสียวเสียงเห่าครับ ขอบคุณคุณไอซ์ค่ะนะคะสวัสดีตอนเย็นค่ะพี่นุนาสวัสดีตอนเย็นเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านลุงพลค่ะไปดูย่าหนิงลำมานะคะ หลังจากที่ย่าหนิงลำจบแล้วหนึ่งรอบก็มานั่งเล่นอยู่ตรงนี้แต่ย่าหนิงไปแล้วนะคะกลัวเสียงเห่า กลัวเสียงเห่าของเด็กๆนะคะ กลัวเสียงเห่าของเด็กๆจะเห่ากันเพราะว่าอาหลงมากับพ่อพอดีนะคะ นมเปรี้ยวก็ง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอน เปรี้ยวก็ง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอนนิดน้อยง่วงนอนไหม นี่ใส่ปลอกคอเหมือนกันเลยนะคะนี่ อวดก็เลยหันก็หันเหมือนกัน หันก็หันเหมือนกันใส่ปลอกคอก็ใส่เหมือนกันหันมองอะไร หันมองอะไรสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะแม่กันนะคะ คุณแอดน้องสุวรรณทรนะคะคุณสมสมหญิงกีฬาพรนั่นเอง แล้วก็ คุณธนากรผิวทองและคุณไอซ์นะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่มานะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านที่กำลังติดรับชมอยู่นะคะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ นะคะ กำลังแดดร่มลมตกนะคะยังร้อนอยู่นะคะแต่ว่าที่นี่เย็นแล้วนะคะเพราะว่า เป็นเป็นเงาเนาะเป็นเงาเป็นช่วงเงา เงาร่มนะคะ ก็อยู่กับน้องหมานะคะนั่งเล่นกันอยู่เฉยๆ ไม่มีอะไรเนาะอยู่หน้าบ้านลุงพลทางโน้นด้านหน้าก็จะเป็นอ่าจ่าเอ็มช่างพงน้องกัปตัน น้องโกโกไลท์แล้วก็น้องปอนนะคะ นั่งกันอยู่ห้าคน ห้าคนนะคะแล้วก็อยู่โซนนี้ส่วนฝั่งตลาดน้อยก็จะมีแดดแรงมากเลยนะคะแดดส่อง แดดส่องร้อนอยู่ไม่ได้ต้องย้ายฝั่ง นะคะย้ายฝั่งมาอยู่ทางนี้ มานั่งเล่นกับมะหมา เอางับแมงวัน มะหมา มะหมานมเปรี้ยวกับนินน้อย หืมเป็นหยัง เป็นหยังบักละหืม เป็นหยัง อีแม่เฮ็ดบอนให้เลยได้อมื้อนี้หืม อีแม่เฮ็ดบอนให้แล้ว โชว์ตัวนะคะกำลังโชว์ตัว โชว์ตัวสองหนุ่ม
โดนยึดบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นในสวนยาง
สองหนุ่มนี้นะคะ
รีบไปดู โอ้
กำลังโชว์ตัวกันอยู่ ยังเด็กอยู่เนาะยังเด็กก็ตามแม่นะคะตามแม่ ตามแม่ไปเรื่อยๆเพราะยังเด็กอยู่ แม่ไปไหนไปด้วย แม่พาไปไหนก็จะไปด้วยนะคะ มองโน่นแล้วก็มองนี่มองนี่แล้วก็มองนั่น มองนั่นแล้วก็มองโน่นมองโน่นแล้วก็มองนี่ ใครจะนอนเนี่ยฮะใครจะนอน นอนไหม สองตัวนี้ใครจะนอน มีน้อยนอนไหมมีน้อยเท้าสวย นอนไหม มันเปรี้ยวนอนไหม โอ้ยอยากให้แม่พานอน นอนนอนนอน นอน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  นอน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  โอ้นี่น้อยจะหลับแล้วนอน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 น้องเปรี้ยวนอน น้องเปรี้ยวก็ง่วงเหมือนกันครับ น้องเปรี้ยวก็ง่วงครับนอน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 พอแล้วอืม นอน นอนนิดหน่อยนะ
วูบบ่วูบบ่ ทำงานหนัก
หนึ่งวันกับตอม ผู้หายหลาย นิดน้อยจะหลับแล้ว นี่นะคะอยู่กับน้องหมาจ้านะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อยู่แล้วมีความสุข <laughs> น้ำเปรี้ยวกับนินน้อยเขารักกันมากเลยเขาไม่ห่างกันเลยนะคะ <laughs> ไม่ห่างกันเลยเนาะไม่กันเนาะ <laughs> น่ารักไม่กันบอกนะคะ เอ้าอารมณ์มา โอ้อารมณ์มาเมินเมินเพราะว่าง่วงนอนง่วงนอนนอน
กินเดี๋ยวกิน
นอน เอาเอา เอาเปรี้ยวไปแล้ว <laughs> นินน้อยไม่ต้องไป นินน้อยไม่ต้องไปเปรี้ยวไปหาลุงแล้วไปไหม แมงวันตอม
เจมุกดา มาแล้วกกอกว่าฟันไปสี่หมื่นวะ
แมงวันมาตอมนะคะ
ว่าได้เล่นเลยว่ะเจมุกดาล่ากกอก
อือฮึ
ยังไงก็ผ่าน
ไปไหนไปไหนตามไป ตามไปกันแล้วนะคะทางโน้นค่ะนะคะขอบทางโน้นทางโน้นทางโน้น ขอบคุณนะคะที่รับชมอยู่ด้วยกันนะคะอยู่กับน้องหมาค่ะนมเปรี้ยวนินน้อยนะคะแม่หนูนาจ้า อยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมกับช่องนมเปรี้ยวกกอกจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ